สวัสดีครับพี่เมืองพี่ดาผมมาขอ
ทำอะไรครับ
ของคืนนะครับ
อ๋อ
ของในกระสอบผมว่าจะไปฝากพี่หม่ำเนี่ย
ได้ มาแล้วรางวัลมาแล้วครับ
เฮ้ยน้องเอ้ยมาพอดีเว้ย
เดี๋ยวสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
ย
เมื่อคืนเดี๋ยว
เดี๋ยว
เมื่อเช้าไอ้จับงูได้
ว่า
จับงูเสร็จใส่กระสอบไปหันในพี่ดานะซอยจับนั่นพี่ดานี่พี่เมืองเจ้าของร้าน
ว่า
เดี๋ยว ไอ้สิ ไปฝากตาหม่ำเด้อแต่ว่าตาหม่ำมันต้องว่างูอยู่ในกระสอบเลย เออโตมาเออพอดีอาจจะซื้อเลขก็ได้เด้นี่
ว่า
เอออาจจะซื้อเลขก็ได้เดี๋ยวตัวมาซอยไอ้
เดี๋ยวไปถ่ายถึง
เออเดี๋ยวนั่นแหละผมจะไปให้พี่หม่ำดูกับพี่มดกำลังมาไม่รู้จะโดนด่าหรือเปล่าไม่รู้
โดนแน่
โดนก็ไม่เป็นไรโดนต้องเสี่ยงละ เออเผื่อให้แฟนคลับของเราดูว่าไอ้สินจะโดนด่าหรือว่าพี่หม่ำจะยังไงพี่มดจะยังไงนะครับ ผมจะเอางูเนี่ย ใส่กระสอบอย่าไม่บอกว่าให้แกรู้ว่าเป็นงูนะครับมีรถเข็นอยู่ตรงนี้ขอรถเข็นด้วยครับ ครับบอกว่ามีของมาฝาก แสง มึงซอยอ้ายนะนี่ นั่นเอานี่เอางู
ไหน
เอางูใส่นี่ใส่ละ
ไหน
มันเลื่อนมานี่เหรอพี่ดา ผมวางไว้นู่นเหรอ มันเลื่อนมานี่ได้เหรอ
ที่มันยกมาอยู่ล่มๆ
เหรอ นี่งูนั่น
ผู้นักเหรอ
นักเหรอตัวใหญ่หนึ่ง
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่หนึ่งเออ
ยิง
เนี่ย อุตส่าห์เจาะรูให้มันนะ
เปิด
เออ อันนี้นะครับนี่คืองูข้างในคือเป็นงูนะครับงูเหลือมตัวใหญ่มาก
ตัวกินไก่
ตัวใหญ่ที่ใครได้เห็นผมไลฟ์สดเมื่อเช้าก็คงรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ
โอ้
ที่เมือง จับลองจับดู แต่นี่ตอนนี้ผมเห็นพี่มดกับพี่หม่ำตื่นแล้ว
นี่แล้ว
เห็นพี่มดแล้วเมื่อกี้ ผมจะไปให้ฝากแกไม่รู้จะโดนด่าเปล่า
ก็ไม่เป็นไรเขาให้พร
ไม่เป็นไร ลาก็ถือว่าให้พรนะ ไปพี่ดาไปด้วยกัน แสงมาน้ำกูพอ
ไป
เอาเดี๋ยวผมตามไป
โอเค
ตามไปด้วย
อยากเป็นไฟทอด
เออมึงกูมาผู้เดียวไงกูถึงด่าผู้เดียว เงินมานี่ลูก <coughs> นะลองเสี่ยงกันนะครับว่า <coughs> ก็ต้องเสี่ยงกันสักหน่อยแล้วครับ ด่าก็ต้องยอมแล้วครับ เนาะด่าก็ต้องยอม จะได้ลุ้นไปด้วยกันว่าให้มันตื่นเต้นนะครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับมีป้ายห้ามเข้าด้วยครับ ห้ามเข้านะครับโควิด -19 นี่ ผม ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับไม่รู้จะโดนด่าหรือเปล่าฮะ ยัง เข้ามาแล้วนะครับ ผมว่าต้องโดนด่าแน่ๆแต่ว่าก็ต้องลองนะครับ มีคนฝากของมาให้ครับ
แค่ที่ตัว
ฮะ
แค่ที่ตัว
แม่จะหู้หรอบ่ โอ้ย ผมไล่สดอยู่นี่ นี่มาฝากนี่มาเอาดิ นี่ โอ้เอาหมดมันใหญ่อีหลี
เปิดมันกันนะ
มาเปิดเบิ่งเดี๋ยวมาเปิดเบิ่ง นี่
ครับเดี๋ยว
นี่
มันก็ไม่ได้ซ้ำนี่บ่
นี่เพราะว่าจะไปปล่อยมันสองตัวเหรอครับ อยู่ในท้องมันสามเลยนะครับนี่ลูกมันนั่นสองตัวแม่มันตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ได้มัดปากแล้วนะ
ไม่ได้มัดปากมันใช่ไหม
เออแต่ว่ามึงไอตัวนี้จับวันนั้น ให้พ่อหม่ำดู
เดี๋ยวออกมานี่
ไม่
อ่านป้ายอ่านป้ายเนี่ยอ่านป้ายเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่ครับ
โอ้โห
ใหญ่ป่ะครับ
โอ้โหประมาณ
ผมว่าเลี้ยงไว้ป่ะ
เดี๋ยวก็แดกมือนี่
นี่นะ
เลย
บักแสงแสง
ไปไปไป
นี่
โอ้ย
<laughs> นี่แหละผมว่าถึงเมื่อคืนว่าไอ้หมดออกจากห้องนะไปปล่อยไว้ในห้องน้ำเอาหม่ำเนาะ นี่ครับพวก
ตัวใหญ่
ลูกผู้ใดเว่าอย่างยากผัวผู้ใดเว่าอย่างยากนี่เอาไปปล่อยไว้เดี๋ยวไปกินนี่ครับ
โอ้ผมจะเอาปืนจับปืนชอบจับเนี่ย
ผมจับผู้เดียวมือเศร้านี่ ผมตื่นขึ้นมามันได้ยินไก่ห้องจอกจอกจอก
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว แต่ว่าสี่ตัวแล้วไก่สามในท้อง มันเนี่ยหนึ่งมึงเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย
หัวมันอยู่ไหน
อย่าว่า
เนี่ยมันคล้ายไก่มันคล้ายไก่หมดแล้วนี่
คลายไก่แล้วเหรอ
เออเนี่ยไก่มันออกหมดแล้ว
โอ้ยตายหรือยังไก่
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ
มันคลายออกมาเหรอ
เนี่ยมันคล้ายออกแล้วเนี่ยไก่
ไข่ไก่โอ้ยได้เสียงไก่ยังห้องอยู่นั่น
โอ้ยโมแมนหรอกหาว่าเอาหมด
เสียงรถครับ
เสียงรถมันเป็นเสียงไก่โอ้ย
ข้างมาเหรอ
3-4 ชั่วโมงเสียงรถ
คล้ายไก่
โอ้ขนาดไก่กลางท้องมัน
เออเหมือนคายออกมาได้อะ
คล้ายออกมา
ที่เอาที่ละที่หน้าบ้านนั่น
โอ้ทวงเอาเนื้อเสือกมาจับบ่ล่ะ
จับน้ำปาก
เอาไปปล่อยไว้ที่อื่นเนาะ
มันบ่นี่มันบ่ดิ้นมันมาหยัง
ไม่
แต่ว่าเอาบ้านไว้นั่นละเอาไปปล่อยที่สวนเดิมหรือว่าจะฆ่าแม่งเลย
ปล่อยเลย
มันไม่กินดีอีกแล้วผมว่า
ไปทางสวน
ปล่อยคุณ
ปล่อยไกลๆเนาะ
สวนทางกิจนั่น
เออ
มันเป็นป่าน่ะ
มันขย้อนไก่ออกมาหมดแล้ว
มันนะอะไรมันขย้อนไก่
เนี่ย
โอ้ยมันค่ายออกมากครับ
โอ้ไก่ไก่
โอ้ยเฮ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 ้ย
ว่าตอนนี้งูแล้วเงี้ยวมือตาย
เออ
ฝามันหายใจไม่ออกนะระวัง
นั่นญาติมันหายใจไม่ออกโอ้ย อาจารย์กะยานงูหายใจไม่ออก ใจดีตัวนี่ โอ้ยนี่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 
มันกินเข้าไปอ่ะ
มันจะย่อนออกมา
ครับ
โอ้มันก็ออกได้วะ
กินไปฮอดเครื่องท้อง
เขาย้อนไก่ออกมาเลย
นี่ไก่แม่พันธุ์ผมเลยนี่
มันละเด้
โอ้
มันกินเข้าไปฮอดเครื่องท้องมันปัง
มันมี 3ตัวใช่ไหม
อีแปลมาย่างอะไรแบบนี้
โอ้มันค่ายออกมาได้นะปากมันหน่อยๆเนาะ
ก็มันขย้อนออกมา
เออกูก็งงอยู่ตอนไหน
นี่อีกตัว
เออมันมึงไม่กลัวกัดเหรอ
ตัวกลัวอยู่ครับ
กลัวอยู่ใช่ไหม เฮ้ย
เพราะเราไม่เห็นหัวมัน
ระวังกัดมือนะให้ระวัง
ครับ
ระวังมันกัดมือได้เว้ย
มันอะไรนี่มันคืองูเห่าหรองูเห่ามันไป
โอ้นี่นี่นี่ลูกสายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยนี่นี่ แล้วอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวเหรอ
มีอีกตัวหนึ่งมีไก่3ตัวเนอะ
มันจะย่อนออกมา
มันขย้อนออกมาก็
อันนี้ของจริงนะครับภาพสดไม่ได้ตัดต่อนะครับ มันมี3ตัวนะไก่สายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นนะครับเป็นไก่ชน สายพันธุ์เงินล้านโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เนี่ยมันมีอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
เออมีข้างล่างอยู่ตัวหนึ่งเฮ้ย
ตีนเอาจับ
ไม่กลับที่ไหนล่ะ ลูกมาไม่พ่อมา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 เหลืออีกตัวหนึ่งครับ เอาตัวหนึ่ง
ใส่แล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ตอนแรก โตใกล้อยู่กลางท้องมันเนาะ
มันมีอีกตัวหนึ่งครับ
มือก่อนมือก่อน
เต่า
มันมีลูกไก่อีกตัวหนึ่งครับ
วิ่ง อะไรนะ
มันมีลูกไก่นี่อีกตัว
มันเลยอีกตัวหนึ่ง
สองตัวเหรอ
ครับ
งูเหรอ
ไม่ไก่มันมี 3ตัวมันค่ายออกมามันค่ายเบิดบ่
ไก่
สามตัว
โอ้เนี่ย3ตัวครบครับครบครับ ครบ3ตัวนะครับ เอา
โอ้ใส่ไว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 ้
เฮ้ยสู้กับงูแล้วครับงูรัด
มันต้องจับหางคน
กูไม่จับแล้วมึงจับเอา
ก็ไปจับช่วยเขาสิ
เอาไปเอา
มันค่ายออกเนี่ยมัน
เออจับ
ไม่จับกระสอบผมจะเอา
เออเอาไปเอาจับกระสอบ นี่
กระสอบมันเล็กไปดิ
ไม่เล็กไม่เล็กหรอกเมื่อเช้ายังใส่มาได้อยู่
ได้
เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวถ้าไปรัดก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าคนเยอะอยู่ เอา
ปล่อยมันนะมันหลุดแล้วนะ
เออค่อยม้วนเข้า
ปล่อยคอมันอ่ะ
ค่อยม้วนเข้าน้องค่อยม้วน
ไม่ได้มันหนี กระสอบมันเล็กไป
มีคนถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ 35/11 นะครับ งูก็9นะครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนจะแปลนะครับ มาดูพระเอกของเรานะครับน้องออฟ
กระสอบมันเล็กไปนิด
เอาสอบดำเดี๋ยวเอาสอบมา
กระสอบมันเล็กไปดิ
สอบเล็กบ่เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆนะ
เราไม่ได้รัดคอไง
เข้าแล้วใช่ไหม เออเข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคนะครับ
แกไปหาขวดมากันนะแปล ขวดข้างบ้านน่ะ
มันทำไมมันต้องคายออกคือมันกลืนไปเลยวะ
มันแหน่นมัน
น่าจะมันแน่นมันหายใจไม่ออก
มันหายใจไม่ออกเนาะมันกินเยอะเกินเนาะ
สามตัว
สามตัวนะครับ โอ้โห
เอาไงครับเอาไก่ไปกินอีกครับ
ไก่แล้วทำยังไงทีนี้ เอาไก่ไปกินมาครับ
นี่แหละเลย
เอาหมดไก่มาต้องซื้อเอาหมด
เฮ้ยอันนี้
โอ้ <laughs> นี่ มาต้องซื้อครับผู้ใดสนใจไก่นะครับ น้ำมึงเมียกยังมีอยู่ ออกจากปากงูแท้ๆนะครับบ่ได้ตัดต่อบ่ได้ท่า หยังก็ เมือกหยังเมือกมันเมือกหยังเลยครับเป็นออกจากปากมาเลย มันเรียกมันขย้อนใช่ไหม
ขย้อนออกครับ
อ๋อ ขย้อนคือ มันทำยังไงขย้อนอาการขย้อนของมัน
มันก็เหมือนกับค่อยๆบีบตัวรัดตัวรัด
แล้วมันจะลักษณะยังไงตอนขย้อนน่ะ
อันไหนฮะ
มันจะทำลักษณะตอนไหนมันขย้อนน่ะสมมติว่าเป็นงูเหลือมมันขย้อนมันทำยังไง
มันก็
สมมติว่าไก่อยู่ในท้องเนี่ย
มันก็ต้องค่อยรีดค่อยรีดออกทางท้อง
มันก็
ครับครับต้องก็
บุบบุบบุบ
ครับครับ
มันก็คายออกทางปากใช่ไหม
ครับ
ลองทำท่าใหม่นะ เออ อ่ะเอาไปฝังเนาะ
เอาไปปล่อยครับ
ไม่งูอันไก่
ไก่เอาไปฝังครับ
ไก่ฝังในไก่
มีคนกล้ากินบ่นอน
เขาบ่ฮู้เขาก็สิกินอยู่ตัว
เอาไปให้ผู้ลุงไงหมอนอน
โอ้ยายครับฟังว่า
ให้บาปแล้วสนอขี้เดียดเนาะ เอ้ย มันขย้อนออกมาแล้วนะครับล้างมือดีๆ ล้างมือดีๆ ล้างมือให้สะอาดนะครับ ครับผมก็ได้รู้ภาษาไทยอีกหนึ่งคำแล้วนะครับภาษาไทยวันละคำวันนี้ เสนอว่าคำว่าขย้อนนะครับผมกำลังได้ยินวันนี้นะครับขย้อน ขย้อนก็คือการที่คายออกนั่นแหละค่อยๆคายออก โอเคตอนนี้ได้เอาไปฝังก่อน
ไก่ไปฝังก่อนเอาไปวางนี่ก่อนแล้วก็ไปทิ้ง
เอาไปบ้านได้เนาะ
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวนั้นแม่พันธุ์แล้วนะ ตัวนั้นแม่พันธุ์ตัวนั้นก็ ลูกมันลุงเฮงเอาให้นะ สายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะ เราก็ไปฝังไว้ในโคนต้นไม้เนาะ ต้นไม้จะได้งามๆเนาะ เนี่ย ฝังตรงไหนตรงโคนนั่นแหละ
นี่นะครับ
เดี๋ยว
โคนต้นไหนดีครับ
เดี๋ยวเอาข้างนอกก็ได้เนาะ
นอกก็ได้ครับ
มาเดี๋ยวพี่ไปเอาจอบก่อน <coughs> อันนั้นเหลือสองตัวนะครับ ไก่นะครับ ตัวนั้นรอดตายนะครับ ตัวผู้ตัวนี้ ผมก็เลยปล่อยไม่กล้าขังไว้อีกแล้วนะครับ ไม่กล้าขังไว้อีกแล้ว ขุดอ้าวขุด
ตรงไหนดีครับ
โคนมะม่วงนี่ก็ได้เนาะ
ม่วงใช่ไหม
เออมะม่วงนี่ก็ได้แล้ว
ม่วงหรือมะยมเนี่ย
เออตรงนู้นก็ได้เออตรงนู้นก็ได้
มะยม ละลิงปิงเนี่ยครับ
ลิงปิงอะ
นี่ครับสะดวกหน่อย
นะครับ
นะเอาตรงนี้นะ
ครับเออตรงนี้แหละ นะครับ เราก็ทำการฝังนะครับ นี่ของจริงนะครับ เนี่ยคือบ้านผมนะครับ บ้านที่หม่ำสร้างให้นะครับ เนี่ย ติดตามเรื่อยๆนะครับ ผมจะยังไม่ยอมนะครับ ผมยังจะหาสายพันธุ์มาอีกใหม่ๆนะครับ มาปล่อยนะครับ ผมไม่ยอมนะผมชอบไก่ชนนะครับ
เลยไม่ได้ดูเชิงสักทีครับ
ดูไม่ได้ดูเชิงมาตอนไหนก็ฆ่ากินหมดนะ
ครับ ผมก็ครับ
เอ้ยก็งูก็ฆ่าไปกินหมด
ผมก็จะดูเชิงว่ามันตีดีไม่ดีครับ
เออแต่ว่าสายพันธุ์ดีทั้งนั้นนะ
นะครับ
สายพันธุ์ดีๆเงินล้านทั้งนั้นนะ
เลย ไม่เห็นเชิงมันเลยโอ้โห
เออ สายบอนไก่เนี้ยมันตระกูลมันผ่านสนามใหญ่มาแล้วนะครับ เมื่อตอนกลางคืนผมยังชื่นชมเขาอยู่นะครับผมก็เอาตัวผู้มาผสมเนี่ยลายแข้งลายขาอะไรดีหมดนะครับ
อันนี้ตกลงเลี้ยงไว้ให้งูหรือว่าเลี้ยงไว้ตีครับ
ก็เลี้ยงไว้ตีแหละแต่ว่างูมันมาเอาก่อนนะครับ
อ๋องูกินนะครับ
เนาะ เอาลึกๆก่อนเดี๋ยวมันเก็บกลิ่นเหม็นจะพุ่งขึ้นมา
มันมีติดเอ น่าจะมีก้อนอิฐอยู่
เออมันเป็นที่อันนี้เก่าๆพวกหินพวกกรวดเก่าๆ
โอ้ยมีทั้งก้อนเลยมีนี่ไหมครับเสียม
เอาตรงนี้ก็ได้เอากว้างๆออกก็ได้
ตรงนี้นะ
ครับท่านใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการ
เหมือน
ห้ามงูไม่ให้เข้ามากินไก่นะครับก็ช่วยแนะนำมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแต่ว่าผมก็ยังไม่ยอมนะครับ ไม่เลี้ยงก็ไม่ได้นะครับคนมันชอบ มันจะมาขนาดไหนเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้า เลี้ยงไก่ไม่ได้ก็จะเลี้ยงงูเลยต่อไป นะ มันมาที่ไรผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูอย่างนี้นะครับผมว่ามันต้องมาอีกนะครับมันต้องมาอีกแน่ๆ นี่น้องคนนี้ก็ไปทิ้งแล้ววันนั้นทิ้งที่บางเลนนะครับตัวนี้บางใหญ่ผมก็ไป20 กว่าโลนะครับ ไปทิ้งที่บางเลน ตัวใหม่ก็มาอีกนะครับแสดงว่าที่นี่งูชุมมากๆนะครับ งูชุมมากๆ นี่ นี่นะครับ นี่
น่าจะลึกพอนะพี่สิงห์
น่าจะพอแล้วล่ะ
พอนะ
เอางูลง
เอางูลงแล้วก็ไก่ไปต้ม
ไก่ใช่ไก่ต้ม <laughs> เอาไก่ลง ไปดีนะลูกนะ ไปดีนะ
มันยังเลื่อนลื่นอยู่เลย
พ่อไม่ได้เอาเจ้าเข้ามาฆ่าไม่ได้เจตนา
โอ้โห
เอา
โอ้ถ้างูไม่กินนี่ต้มเลยนะพี่ติ๋นนะ
อนิจจังวัฏสังขาราอุปัตวายธรรมิโน
น่า
อุปาจิตรานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโคไปดีนะ ไปดีไปดี อานิจจาวัฏสังขาราอุปัตวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโค อานิจังวัฏสังขาราอุปัตวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาทโมสุโคไปดีไปดี ไปดีไปดี อโหสิกรรมให้กัน เดี๋ยวจะล้างแค้นให้ดีไหมเนี่ย ก่อนปล่อยตีแม่ง ให้มันหลังหักดีไหม
ปล่อยไปเลยครับ จะไปปล่อยเลย
โอเคนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว ขอขอบคุณน้องออฟมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ตัวที่สองแล้ว
ตัวที่สองมันจะมีมาอีกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เสียดายนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ทำใจแหละนะครับทำใจนะครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดาย เนาะน้องออฟเนาะขอบใจมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับ FC ที่รักและเคารพอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ผมก็
กะว่าจะมาโชว์ไก่ใช่ไหม โชว์เชิงไก่เลย
<laughs>
ไม่ได้โชว์เลย
ครับผมไม่เป็นไรครับครับขอบคุณจริงๆครับก็ของดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับ สวัสดีครับ